ส่องความเคลื่อนไหวเบสท์ รักษ์วนีย์ สตอรี่ล่าสุดหลังอันฟอลโล่ IG และลบรูปคู่แพทริก ทำเอาแฟนคลับที่เชียร์คู่ของเบสท์ รักษ์วนีย์ลูกสาวของสมรักคำสิงห์กับยูทูบเบอร์หนุ่มแพทริกปวริศหรือแพทริก SPD ถึงกับใจคอไม่ดีไปตามๆกัน เมื่อพบว่าจู่ๆเบสก็อันฟอลโล่อินสตาแกรมของแพทริกแถมยังลบรูปคู่สเกลี้ยง IG ตัวเอง ขณะที่ฝ่ายชายยังคง follow IG ของเบสอยู่เหมือนเดิม งานนี้แฟนๆ หลายคนเลยพากันสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งก็คงต้องรอฟังคำตอบจากปากของสาวเบสกันต่อไป ซึ่งหลังจากที่เกิดเรื่องราวดังกล่าวขึ้นนั้น ล่าสุดวันที่ 21 ธันวาคม สาวเบสก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางสตอรี่ IG ส่วนตัว โดยการโพสต์ภาพแขนของตัวเองที่เป็นตุ่มแดง ลักษณะคล้ายผื่นคัน พร้อมกับแปะข้อความว่า เมื่อถึงบ้าน การทำพิษ และอีกโพสต์ที่เจ้าตัวกำลังเล่นอยู่กับน้องหมา
เมต้าครับ เมต้าครับ ต้าครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ ไอ้ น่ารัก น่ารักตาครับ ตาครับ
และอีกหนึ่งสตอรี่ที่เป็นข้อความจากเพื่อนสาวของเธอที่แชร์มาให้เธอ นั่นก็คือข้อความว่า หายากนะผู้หญิงที่เปย์ผู้ชาย ยังไม่เจอเพื่อนกูละสิ ซึ่งเบสก็ได้แปะข้อความอธิบายไว้ว่า ฮ่าฮ่าฮ่าขอร้องหนูเลิกเปย์แล้ว พักค่ะ และได้แท็กน้องชายของตัวเอง และได้บอกว่าเจอน้องผมหน่อยโดยก่อนหน้านี้เบสและแพทริกก็มักจะมีโมเมนต์ชวนฟินให้แฟนคลับได้จิ้นกันอยู่บ่อยๆ จนหลายคนเชียร์ให้เลื่อนสถานะเป็นคู่จริง และช่วงที่ผ่านมาเบสก็เพิ่งจะเจอกับมรสุมข่าวฉาวของคุณพ่อ ฝ่ายชายก็มักจะมาดูแลให้กำลังใจ และยังมารับในวันที่เบสให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเมื่อไม่กี่วันก่อนด้วย